สวัสดีครับกับผมนายนิพนธ์พันธวิสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูขาดอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาครับ ขอกล่าวถึงการจัดตั้งธนาคารขยะที่เกิดในชุมชนบ้านปอบิด บ้านโนนไร่ บ้านดอนเต็ง และบ้านโนนตะแก้ว จำนวน 4 ชุมชนรวมกัน 306 ครัวเรือน การดำเนินการก็เพื่อจะคัดแยกขยะจากต้นทาง เพื่อให้เกิดมูลค่าเพิ่ม โดยเฉพาะเมื่อก่อนเนี่ย บางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าขยะที่ท่านทิ้งไปเนี่ย มันไม่เกิดประโยชน์ แต่พอเราได้ตระหนักว่าสิ่งต่างๆสามารถ มาเปลี่ยนมูลค่าเพิ่มได้ ก็ทำให้ ชุมชนได้รับความสนใจแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรม จากการเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม 2566 เป็นต้นมาจนบัดนี้ กิจกรรมของเราก็ดำเนินไปอย่าง ได้ผลและก็ก้าวหน้า ตามลำดับขั้นครับ เรามีความภูมิใจที่ได้ ดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมอย่างยิ่งครับผม
รูปแบบการดำเนินงาน มีคณะกรรมการธนาคารขยะหมู่บ้านทำงานแบบจิตอาสา โดยมีประธานกรรมการธนาคารขยะ 1 คน รองประธานกรรมการธนาคารขยะ 2 คน กรรมการด้านบัญชี 4 คน กรรมการด้านคัดแยกขยะ 9 คน กรรมการด้านดูน้ำหนัก 4 คน กรรมการด้านยกของ 6 คน ที่ปรึกษา 7 คน ค่าตอบแทนในการดำเนินงานของคณะกรรมการอาจจะมีการจ่ายหรือไม่ก็ได้ ถ้ามีการจ่ายค่าตอบแทนให้จ่ายปีละ1ครั้งในเดือนที่ครบรอบของปีนั้นๆ โดยการจ่ายค่าตอบแทนให้พิจารณาจ่ายจากผลกำไรหรือส่วนต่างของการดำเนินงานธนาคารขยะหมู่บ้าน โดยไม่กระทบต่อบัญชีเงินฝากครัวเรือนของสมาชิก ด้านการเงินและบัญชี มีคณะกรรมการการเงินและบัญชีของธนาคารขยะหมู่บ้านอย่างน้อย 3 คน มีหน้าที่จัดทำบัญชีการเงินของธนาคารขยะหมู่บ้านและของสมาชิก และให้เปิดบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์ไว้กับธนาคารของรัฐบาลที่มีในพื้นที่ โดยใช้ชื่อบัญชีว่า ธนาคารขยะหมู่บ้านปอบิด ให้มีคณะกรรมการผู้มีอำนาจฝากและถอนเงินจำนวน 3 คน และกำหนดเงื่อนไขในการเบิกและถอนเงินเป็น2 ใน 3 และมีบุคคลลำดับที่ 1 ทุกครั้ง การฝากขยะและสวัสดิการ สมาชิกธนาคารขยะหมู่บ้าน จะต้องฝากขยะแทนเงินสด และเมื่อฝากขยะแล้ว จะได้รับสิทธิสวัสดิการตามที่คณะกรรมการธนาคารขยะกำหนด คือการปันผลธนาคารขยะ อัตราร้อยละ 15 ต่อปี เงินหมุนเวียนในบัญชีธนาคารขยะหมู่บ้านปอบิด มีจำนวน 185,511 บาท 89 สตางค์ การขายขยะจะขาย 1 ครั้งต่อเดือน เงินจากการขายขยะในแต่ละเดือนประมาณ 10,000 ถึง 20,000 บาท โดยเจ้าหน้าที่จะนำฝากเข้าบัญชีให้ทุกเดือน ธนาคารขยะบ้านปอบิด ได้มีโอกาสต้อนรับนางสาวนิชาพิษ รักษาภักดี นายอำเภอคง และนางเต็มดวงนมเกษม ท้องถิ่นอำเภอคง ที่ได้ร่วมส่งเสริม สนับสนุน ให้คำแนะนำ และชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนกิจกรรมธนาคารขยะ นอกจากนั้นแล้ว คณะกรรมการธนาคารขยะบ้านปอบิด ได้รับเกียรติจากคณะศึกษาดูงาน จากหน่วยงานราชการหลาย ๆ แห่ง เข้าศึกษาดูงาน การดำเนินงานกิจกรรมธนาคารขยะของบ้านปอบิด และนำแนวทางการปฏิบัติ เพื่อไปพัฒนาต่อยอดกิจกรรมในพื้นที่ของตัวเองต่อไป